โอเคเพื่อน วันนี้อาหารเช้าวันนี้เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ฉันซื้อมาจากร้านแมคโดนัลด์แล้วก็มีกล้วยเป็นของแถมด้วยนะ เวอร์ที่นี่ ว้าว น่ากินจังเลย เราต้องดื่มน้ำกันก่อนเพื่อทำให้ร่างกายสดชื่น และเราก็จะอยากอาหารกัน โอเค ดื่มทีนี้ก็ยกขึ้นเลย อ้าวจับไม่ได้ อ้าว จับไม่ โอเคฉันถือได้แล้วล่ะ ทีนี้ก็ได้เวลากินน้ำโค้กกันแล้ว เรากินกันเลย โอเค ดื่มกันนะ หนึ่ง สอง สาม สดชื่น ซูซ่าแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทีนี้ก็วางไว้ตรงนี้ เมื่อเราดื่มหมดแล้วเราก็ต้องกินอาหารนี้หมด โอเค ฉันขอกินทาโก้ก่อน ฉันขอกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเลยนะ ฉันจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเลย หม่อม อร่อย หมดแล้ว ทีนี้นายจะกินอะไรต่อล่ะ ฉันจะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดของตัวเองต่อ ฉันจะกินเฟรนช์ฟราย อาหารฝรั่ง งั้นจะกินกล้วยก่อนก็แล้วกันนะ หม่อม กล้วยหวานมากเลยเพื่อน จริงเหรอ หวานสิ จะขอกินอีกทีนะ โอ้ยฉันอิ่มแล้ว ทีนี้ฉันก็ทิ้งไป ทิ้งไปตรงนี้เลย ข้างหลังนายนี่แหละ ทิ้งไป ไม่มีขยะก็ต้องทิ้งแถวๆตรงนี้นี่แหละ การทิ้งขยะมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสายตาของพวกเรา เพราะว่าเราไม่มีขยะกันไงล่ะ โอเค ทีนี้ก็มากินอาหารกันต่อเถอะ งั้นฉันขอกินเฟรนช์ฟรายบ้างนะ โอ้ย ฟัน ปัง โอเค ทีนี้ก็กิน หมดเลย ทิ้งไป โอเค ฉันจะกินทาโก้ชิ้นสุดท้าย ได้เวลาหม่ำแล้ว ฉันจะหม่ำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะหม่ำได้ หม่ำ เออ ฉันอิ่มแล้วเพื่อน นะ โอเคแยกย้ายกันกลับบ้านเลย ฉันขอหันหัวกลับบ้านก่อนนะ โอเค ไปละ ไว้เจอกันใหม่ได้เจอกันใหม่นะเพื่อน เฮ้ยกินแบบนี้มันสนุกจริงๆ กลับบ้านด้วยดีกว่า ฉันต้องมีธุระไปหาเมีย โอเค เดินไปเดินมาเดินไปเดิน ตูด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 ฮะ ตูดไม่มีอะไรมั้งตูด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  เออ อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที อ้าเออ